วันนี้เราจะมาย้ายกระถางต้นไหลมาด่างขาวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีของเราว่าเราจะใช้แบบไหน ที่จะย้ายกระถางให้น้องเขานะคะ น้องเขาแตกข้อออกมา เร็วมากเลยนะคะตอนที่เราซื้อมามีใบเดียวนะคะตอนนี้น้องเขาก็ โตไวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ดินอะไรปลูก เดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปดูกันนะคะว่า วิธีของเราเราใช้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาย้ายกระถางให้น้องไหลมาด่างขาวกันนะคะอพอดีว่าน้องเริ่มโตแล้วนะคะมันแตกข้อออกมาหลายใบแล้วนะคะเราก็จะย้ายเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาเพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีกว่านี้นะคะอตอนที่เราซื้อน้องมานะคะซื้อมาใบเดียวนะคะ ต้นกระถางกระถางใบนี้นะคะกระถางขนาดนี้นะคะ ใบเดียวนะคะ ซื้อมาตอนนั้นค่อนข้างราคาสูงไปนิดนึงนะคะแปดร้อยบาทนะคะ อพอ เลี้ยงน้องเขามาประมาณอาทิตย์หนึ่งน้องเขาก็จะแตก แตกใบออกมาแตกหลอดออกใบมานะคะหนึ่งใบนะคะแค่อาทิตย์เดียวนะคะแตกหลอดออกมาเป็นหนึ่งใบเลยนะคะและหลังจากนั้นเราเลี้ยงน้องเข้ามาอ่านี่นะคะจะให้ดู อ่าอันนี้นะคะประมาณสองเดือนครึ่งนะคะที่เลี้ยงน้องเขามาไม่ไม่มีใบไหนเสียหายนะคะจะสวย สวยแทบทุกใบนะคะอันนี้อันนี้อาจจะเป็นฮาร์ปด้วยนะคะอันนี้ออกเหลืองๆออกฮาร์ปด้วยนะคะสวยค่ะอันนี้ก็ด่างขาวนะคะนี่ด่างขาว จะไม่ไม่เป็นด่างแค่ใบเดียวนะคะ ใบเดียวนะคะอันนี้ก็ต้องวัดดวงเองนะคะว่ามันจะออกมาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาดูว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะที่เราจะย้ายกระถางให้น้องเขาพอดีว่าเมื่อวานนี้ไปเดินตลาดอ่า ตลาดนัดมานะคะตลาดมันมีต้นไม้ด้วยเขาก็ขายพลาสติก พลาสติกอันนี้เป็นเสาหลักนะคะ เสาหลักที่เราจะค้ำน้องเขานี้นะคะอันนี้เราซื้อมา สะดวกสบายนะคะนี่นะคะ เอาทีมลงสีนี้นะคะ ก็ กดลงนี้นะคะ เอาไม่ใช่ คือแบบนี้นะคะ เป็นพลาสติกนะคะเป็นพลาสติกเสียบลงอย่างนี้เลยนะคะซื้อมาอันละยี่สิบห้าบาทนะคะสามอันนี้ก็เจ็ดสิบห้าบาทนะคะเราจะทำเสาหลักให้น้องเขานะคะ วัสดุที่เราใช้เตรียมปลูกนะคะ มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ เราใช้ขุยมะพร้าว ละเอียดนะคะ ขุยมะพร้าวนี่เราจะต้องแช่น้ำเอาไว้ประมาณ สองถึงสาม คืนนะคะ เราถึงจะนำมาใช้ได้ เพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยเขามีสารแทนนินอยู่นะคะ ซึ่งเป็นข้อเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึง ต้องล้างน้ำก่อนนะคะ เราใช้อยู่สามส่วนนะคะ อันนี้ก็คือใบก้ามปูนะคะดินใบก้ามปูเราใช้อยู่หนึ่งส่วนด้วยกันนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น มะพร้าว มะพร้าวสับหยาบนะคะ อันนี้เราเอาไว้รองก้นกระถางนะคะ เราใช้อยู่สองส่วน อันนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะคะ เราใช้แค่ครึ่งส่วนนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ ทำให้ดูดซับความชื้น แล้วก็เป็นชนวนรักษาอุณหภูมิของดิน ทำให้ดินโปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาผสมดินกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ใบก้ามปูหนึ่งส่วนนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ มะพร้าว ขุยมะพร้าวละเอียดนะคะ สามสองสามส่วนนะคะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ เพอร์ไลท์ ครึ่งส่วนก็พอนะคะ เวลาเราเทเพอร์ไลท์นะคะ เราต้องใช้ น้ำนะคะ ใช้สเปรย์ฉีดไปนิดนึงนะคะพรมไปเพราะว่ามันฟุ้งนะคะ มันฟุ้ง ถ้าเพื่อนๆทำนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะ ไม่ให้มันฟุ้งนะคะ ก็ฉีดน้ำลงไป กันไม่ให้มันฟุ้งอย่างนี้นะคะ ประโยชน์ของเพอร์ไลท์นี้เขาจะอุ้มน้ำนะคะ ช่วยอุ้มน้ำ เดี๋ยวเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกอย่าง คนให้ได้ที่เลยนะคะ ไอ้ต้นไหลมาด่างขาวนี้นะคะ น้องเขาจะไม่ค่อยชอบดินนะคะ ถ้าเราใส่ดินอย่างเดียวจะไม่ได้เลยนะคะ น้องเขาจะไม่โตนะคะ อ่าเพราะว่าดินมันพอปลูกไปนานๆแล้วมันทำให้แข็งนะคะ หน้าดินจะแข็ง นะน้องต้องการที่ว่าอ่า มีช่องระบายเยอะๆนะคะขุยมะพร้าวนี่ทำให้แบบมันระบายอากาศได้ดีนะคะ น้องเขาก็จะโตเร็วนะคะ สังเกตไหมคะว่าเราใช้ก้ามปูแค่ แค่ส่วนเดียวเองนะคะ ส่วนน้อยเลยนะคะ แต่ถ้าเราแยกกระถางเล็กเราไม่ต้องใช้ก้ามปูนะคะ แต่ว่าอันนี้ ถังเนี่ยมันใหญ่เราก็ผสมไปนิดนึงนะคะ คนให้ได้ที่นะคะ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ พอได้ที่เสร็จแล้วเราก็เตรียมกระถางเดี๋ยวขออนุญาตยกออกก่อนนะคะ เตรียมกระถางเลยนะคะ กระถางที่เราจะปลูกนะคะ เอา มะพร้าวสับละเอียดเอ้ยมะพร้าวสับหยาบนะคะพูดผิด เอ่อเทใส่เลยนะคะเทใส่ก้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเราจะขอ เอาน้องเขา ใส่น้องเขาออกก่อนนะคะ อันนี้เราต้องค่อยๆทำนะคะระวังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาใส่นี่เลยนะคะ ดูรากดิ ดูรากน้องเขา ไม่โดนรากนะคะเราเอาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ใส่กระถางนี้เลยนะคะ ไม่ช้ำนะคะ พอเราอันนี้ เราก็เตรียม เตรียมพลาสติกเสาพลาสติกนะคะ ก็จะเอามะพร้าวนี่นะคะใส่ลงไป ยัดลงไปนะคะ อันนี้เราซื้อมาแค่สามอันนะคะ แต่ถ้าน้องเขาโต เยอะๆเราก็สามารถซื้อมาต่อได้เรื่อยๆนะคะ เหมือนยัดไส้กรอกเลยนะคะ ยัดลงไปเลยนะคะ ไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเสียบใส่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เสียบใส่ข้างๆเลยนะคะ ให้น้องเขาเลื้อยขึ้นตามนี้เลยนะคะ ก็จะเอาดินที่เราผสมไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ อพอเรียบร้อยเราก็จะรดน้ำให้น้องเขานะคะ ด่างขาวนี่น้องไม่ค่อยชอบน้ำมากนะคะ แล้วก็ไม่ชอบแดดนะคะถ้าโดนแดดนะ ใบใบจะไหม้เลยนะที่เราปลูกปลูกไว้ใน ที่ลำไรนะคะให้มีแดดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ก็ไม่ต้องให้เปียกมากก็ให้มันกำลังพอดีนะคะช่วงแรกๆก็ไม่เป็นไรนะคะวันแรก เพราะว่ามันจะได้ถึงข้างล่าง สองสามวันรดน้ำครั้งหนึ่งนะคะวิธีดูแลรักษานะคะ อย่าอย่าให้เปียกเราสามารถเอามือดูได้ถ้ามันชื้นๆนิดนึงเราก็ไม่ต้องรดนะคะวิธีดูแล นะคะแต่ถ้ามันแห้งเมื่อไหร่เราก็ต้องรดให้น้องเขานะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็จะเลื้อยขึ้นตามนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไหลมาด่างขาวนะคะ ปลูกกันง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะคะเลี้ยงง่ายมากนะคะ ข้อสำคัญวิธีดูแลรักษาเราอย่าเอาน้องเขาไว้แดดมากเกินไปนะคะถ้าแดดมากเกินไปใบเขาจะไหม้นะคะให้อยู่ในที่แดดรำไรนะคะ ชื้นมากก็ไม่ได้นะคะน้องเขาไม่ชอบชื้นแต่ว่าก็ก็อย่าให้แห้งถึงกับแห้งเลยนะคะสักสามวันรดน้ำครั้งหนึ่งจะดีมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าดูแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะคะแล้วเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะคะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ